สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเขาหุ่มเบิงเอียงกันครับนี่
มันก็หน่อย จับถึงมาหน่อย
เขาหุ่มเบิงเอียงกันครับ
เขากำลังทำเส้นขนมจีน
แอดมินเพจปลอมกำลังมาครับ
โน่นทางโน้น
เอ้า
ทางโน้น
อันนี้แอดมินเพจปลอมครับ อันนี้แอดมินเพจจริงครับ ในเมื่อของจริงและของปลอมมาเจอกัน เราก็สามารถที่จะพิสูจน์ได้นะครับว่า จริงกับปลอมแตกต่างกันยังไง แอดมินเพจจริงและแอดมินเพจปลอม
จริงจะผอมเรียวดำอันนั้นจะอ้วน กลม
แม่เสาเจ้ายา
แอดมินเพจจริงจะ เรียว
แอดมินบ้านคิวจะมาบีบขนมจีน
เพราะว่า
นะคะ
เพราะว่าเพจจริงเนี่ยลุยลุยแดดเยอะกว่าเพจปลอม
แอดมินเพจปลอมจะลุยช่วงกลางคืนนะครับ
เพจปลอมจะลุยแดดหลายกว่า
ฮะ
เพจปลอม
วันนี้แอดแอดมินแอดมินบ้านคิว
ลุยลุยยังไง
แม่ไอ้เพิ่งได้
นั่งอยู่จน
บ้านขิวนะคะมาทำ
บ่ลุยจังไหนเมืองเล่าน่ะ
แอดมินบ้านคิววันนี้มาทำขนมจีน ถึงที่นะคะเนี่ย
มันหน่อยอยู่แม่นบ่
มันหน่อยอยู่แม่เพิ่ง
จำนี่จะได้กินอิ่มอยู่
กว่ากว่าเราจะได้กินนะครับ ก็ต้องผ่านหลายมือนะครับ
ทำไมมันเป็นงูบางใหญ่อย่างนั้นล่ะ
โอ้ยอย่ามาทวงสิล่ะ
ทำไมมันมีตีนใหญ่ขนาดนี้
เขากำลังหัดท
โมแมนไม่ใช่ตีได้ยืนอยู่นี่
ำสีส้มหน่อยสิ ทั้งสีทั้งส้มในสองเว้ย
ไปเบิ้งลงสีเขาในเด้อ
เบิ่งในเด้อเพื่อน้ำมันเหมิด
เอาตีนมันใส่ไว้ในกลาง
โรงสีข้าวนะครับ
หนูจะทำให้เบิงให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ
ยุกดิก ยุกดิกเอ้ย
มันลงไม่เป็น
นุกดิกซอง
จับเส้นเข้ามา
เป็น
จับเส้นอันนี้อันนี้จับนิ้วซี่นะคะนิ้วซี่แล้วก็ม้วนขึ้นตรงนิ้วซี่นะคะ นิ้วซี่ก็ม้วนขึ้นตรงนิ้วซี่นะคะ
ใช่ปลาทูสดทำเมื่อคืน
แล้วเราก็เรียง
กระบวงพุ่นอยู่พุ่น
ตามท้องเรื่อง
ครับสวัสดีครับผม
ของเรื่อง
บ้าวอีสาน
โอ้ย เราได้ยินเสียงแอดมินเพจปลอมแว่วๆนะครับ <laughs> โอ้ย มายืนข้างๆเรานี่เอง
ช่วงนี้เขาเป็นเขาเป็นเพจจริงอยู่เขาถ่ายเอง
อ๋อ ช่วงนี้ช่วงนี้กำลัง กำลังสงสัยตัวเองนะครับ ว่าจะจริงหรือปลอมนะครับ ช่วงนี้เนื่องจากถ่ายคลิปเองแล้วทำไมคนไม่ดูเลย ดูไม่เหมือนกับดูดคลิปมาแล้วคนดูดีคนวะ
เบิ่งให้แน่เด้อพี่น้องเบิ่งให้แน่เด้อ
เออเบิ่งไงเพิ่นนะครับ
ดูดูที่ก้อนฮะดูหลังที่ก้อนเบิ่ง
เออถ่ายเองทำไมไม่มีคนดูคนนะ มันผิด
จีน
ผิดสโลแกนนะครับ
บ้านผมเอิ้นขนมซาว
โอ้ยประวันมาต้องจับดอก
มุกยังไงแต่อยากเห็น
เอาตอนตำมันนี่นะ
เอาตอนตำน้องแน่งบ่
หอบเทโรดพุ่นน่ะก็สิแล้วอยู่ประเทศอันอุดรพุ่นน่ะ
เกาหลีเลย
ลูกน้ำผู้สาวคันเลาะไม่บีบให้เลย
ค่ะ ยกลาน
มาแล้ว
ยกลานคนอุดรตำแซ่บมาไว้พีได้ค่ะ
ตอนนี้เรา
อุดรตำแซ่บนะคะ
สรุปแล้วอยู่นี่ใกล้จะครบยังโซนอีสานศรีสะเกษบุรีรัมย์หนองบัวลำพู อุดร สกลนคร
บ่แม่นน้องบัวแล้วทุกมือน้องคู่
นี่น้องบัวลำพู
บ่าวหน้องคูบ่าวหน้องคูลำบัว
ไป
บ่าวอีสานบ้านหนองคูลำบัว
น้องบัวลำพูจ้า
นี่ก็เฮ็ดเป็นอยู่ตัวนี้
นั่นเห็นบ่
เห็นไหม
บอกแล้ว
ซื้อว่ามันสิมาสองหลอดได้นี่
มีของกัน
เขาไม่หน่อยนะมันบอก
รถของต่างประเทศนํ
อยู่ไหน
น่าจะของต่างประเทศบ้านบ้านฮัก
ต่างแดน
ต่างแดนนะครับ
อ๋อของไม่
เห็ดใจไวมากเลยอ่ะแม่ ลองไหมไม่หน่อย
บัว
เสียงมันสิขาด
อันลองนะ
โมเมนต์มันที่แย่งอาชีพแม่น้ำ
โอ้ยเอาไปเลยค่ะ อาทิตย์นี้ยกไข่
ดูลองให้มัน
ขึ้นหน้าเตานะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันพูดแล้ววิธีบีบยกอันนี้มาแล้วเอาจุเอาตรงนี้
โอ้เก้าอี้
อ่าแอดมินเพจปลอมบอกว่ายืนนานแล้ว
ปวดขาใช่ไหม
แอดมินเพจป้อมเจ้าก็เปิดเจ้าก็ไทยข่อยในตีจะทีมหนึ่ง
นี่คือการทำงานของแอดมินเพจปลอมนะครับ เขาชินกับการนั่งทำงานนะครับ
มันสันมันสันมันยังมันสัน
นั่งทำงาน
สวยอย่ามันแล้ว
เอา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 แอดมินเพจจริงท่านทำอะไร
มันเลยสิเป็น
มันมันเป็นมันเป็นเส้นมี มันจะเป็นเส้นมี
แม่เต๋าเอาสูงแม่เต๋าเอาสูง
เห็นมันกับมุนก็เยเต๋า
ดองแดง
บอกมันจะเป็นมันจะกลายเป็นเส้นนี่ยังก็เส้นคือแม่หน่อย
สลิม
เส้นคือแม่หน่อยอันนั้นมื้อนั่นละ
เดี๋ยวมันมาให้สูงเด้
เส้นขาดขาด
เส้นน้อย
เดี๋ยวมันขาดเดี๋ยวมันมันจะวุ้นเส้นเลย
แม่เต๋าเวียง
ๆมันจะเป็นเส้นน้อยๆคือเส้นเส้นมี
แต่ว่าอยู่บ้านบีบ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 เส้นหน่อยเด้
เออบ่าวอีสานบ่าวอีสานกินเส้นน้อยจนตัวใหญ่ครับ
กับไอ้นี่เนาะ
เพราะว่าแม่ตะกี้เราขายกัน
แต่แถวนี้แต่แถวนี้เขากินเส้นใหญ่ก็เลยตัวน้อยครับ
ก็จะบีบซ้ำเส้นมีล่ะ
เนี่ย
อันนี้ไม่ได้ดอกเนี่ยเอาไหม
ไม่เอาไว้เอาไว้กินได้อยู่
เอาไว้เป็นตีนมันเอาเป็นตีนมัน
แยกออกแยกออก
ได้อยู่บ่าวอีสานมักแนวนี้
กลางไง
แยกออก
นะ
ว่าอยู่บ้านกินแบบนี้หรือกินเส้นหน่อยหรือ
นี่ละ
ขนมเศร้าก็จะ
เออ
ว่าเป็นมันจับเส้นบ่ได้ดอกแม่ใส่เลย
นี่เอาเป็น
เออนี่แหละเอาเอาใส่เอาเดี๋ยวลงเลย
ตีนมัน
เอาเอา
มันจับเส้นบ่ได้
เอา
จำเสร็จไม่ได้หรอกมัน
ว่าเป็นอย่างเดี๋ยวแอดมินเพจจริงกินเอง
เออแอดมินเพจจริงเฮ็ดแอดมินเพจปลอมสิกินเอง
บอแอดมินเพจจริงกินเองเหรอเนาะ
เอาบ่
เจ้าสิเมื่อบ้านเขินอยู่บ่
เมื่ออย่าง
ถ้าเจ้าเมื่อจะเอาเส้นเจ้าเฮ็ดนี่ไป
กินเดี๋ยวกินเองเดี๋ยวจะกินเอง
อ่าเติม ได้อีกรอบนี่เติมน้ำไปอีกเพราะว่ามันมันน้ำมันแห้งแล้ว
บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ
ไอ้บ๊อบไปเนาะ
น้ำใส่ในหม้อเลยนะ
แป๊บเดียวมันก็สิแข็งจ้ะ
อืมมันเดี๋ยวแข็งเดี๋ยว
ป้าจะก็ได้หลายนะ
ถ้าพูดกับการนี่บอก
นี่คือวิธีการ
โอ้ยกินได้หลาย
บีบเส้นขนมจีนนะครับ แต่ตอนนี้กำลังจะเป็นเส้น
เป็นลูกแม่ค้าเอื้อนเด้อ
ขนมลาวนะครับ
ปกติเขาจะเฮ็ดเป็นน้ำ
เนื่องจากมีแต่คนลาวทำนะครับ
ใส่เข้มๆแล้วก็มีน้ำหวาน เป็นน้ำมันกระเทียมดองใส่ผู้ใดมักหวานตัดหวาน ขนมเศร้า
แถวบ้านอีสบ่าวอีสานเพิ่นสิเฮ็ด ส่วนใหญ่เพิ่นสิใส่น้ำกระเทียมดองครับ เพิ่นสิบ่ใส่น้ำตาลนะครับ
เห็นบอก นี่
มันจะมีน้ำมัน
มันหนี
น้ำมัน
เราเคยไม่ท
ที่เขาเฮ็ดจากปลาเป็นบ่เขาจะเฮ็ดออกเข้มๆเราเป็นน้ำเป็นเป็นน้ำหวานเป็นเป็นน้ำอิหยังกับเขาเอิ้นมันเป็นเป็นน้ำกระเทียมด
อืม
ำรอบสองสำเร็จอยู่
องออกหวานๆถ้าเป็นผู้ใดมักหวานก็เติมเอานะ
ที่ที่ตอนแรกน่ะ
เนี่ย
แม่ย่าปานีเขาเป็นคนจับใช่ไหมมันไม่เป็นจับไง
ไป ไอ้ยกกัน น้ำมาใส่ให้แน่
ประวันเลยเหลือกัน
น้ำถังครับ น้ำถัง
มามามาบีบแล้วก็จับ
เทเลย
แล้ว
น้ำมันแห้งแล้ว
ก็เออมันก็เป็นจับ
แล้วก็ส่วนมากเขาจะกินกับผักกันจอง
เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าจับยังไงเขาก็ ทำไม่ถูก เราก็ไปยืนดู
เวลาน้ำมันแห้งมามาเนี่ยมันเหลือหน่อยเขาก็ต้องเติมใส่เพราะว่าถ้าเขาบีบมันเส้นมันจะเป็นก้อน
อืมเส้นมันจะไม่ไม่แตกจากกัน
แม่นจ้ะมันจะเป็นก้อน
ปกติก็จะบีบใส่อันกระปิด
แม่นตามจริงแล้วมันต้องบีบ
อยู่บ้าน น้ำ
มัน
สมัย
ต้องเลิก
ต้องใส่
โบราณเป็นว่า
แม่มต้องเลิก
ตามจริงแล้วมันต้องใส่หม้อเป็นส้มกระบอก
แม่น กระปิดก็ได้แต่กี้เพราะความต้องเลิก
นี่เราทำเป็น
อีหยังเกาะบ่าวอีหยังเกาะ
กับปีดกับปีด
กระปิดครับมันเลิกเรามันอี ตกมามันเป็นเส้น
แม่เพิ่มเพิ่มแก๊สจังไหนเนี่ย
กะปิด
แม่น
บ่
ปีดปีดปีด
บ่เคยได้ยินครับเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกในชีวิต
ปีดนั่นเจ้าก็เอิ้นปีดซื่อๆนะ
ปีดปีดปีด
ปีบดองบักไอ้หน่อไม้น่ะ
แม่น
เจ้าก็ไปเอิ้นกับปีดกับปีดข่อยก็ว่าจะ
โอ้ย ปีบก็ว่าปีบเนี่ยเถอะ
กระปีบ
กะปีบ
กระปีบกระปีบ
ผมว่าเพิ่งเคยได้ยินเทื่อแรกผมก็ว่าอีหยังกะปีบ
กระปีบ บ้านเขาเอิ้นกระปีบแหม
โอ้ย
ผู้หมอนอีกอยู่เดี๋ยวมันเถียงใส่ข่อยนะ
สิว่าปีบกับปีบได้ท่อน
พวกหมอนี่นัวบ้านอยู่บ้านบ่ได้เอิ้นกับปีด
บีบใส่ปีบไอ้ที่เขาดองหน่อไม้ก็ว่าไปก็แล้วแค่นั้นปีบเออปีบอบไก่ก็ว่าไปก็จบ ใส่กะปีบพุ่นน่ะ
บ้านเขาเอิ้นกระปีบ พี่น้องพี่น้องให้น้องบัวคอมเมนต์มาพี่น้องเอิ้นกระปีบบ่
บอก
แต่แม่นไป
อุดรต้องเอิ้นกระปีบ
กะปิด
น่าน่าเห็นว่าอุดรก็ต้องเอิ้นคือกัน
แต่ถ้าย่างไปตลาดบ่โอ้ยบ่มีดอกจ้าเขาว่าโลดเด้
สวัสดีค่ะ
มีกะปีดขายบ่ครับโอ้ยบ่มีดอกจ้าเขาว่าโลดล่ะ
กะปิด
โอ้
กระปีบ
เอิ้นกะปิด
เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับที่เราเคยได้ยินคำว่ากะปีดนะครับ
อ่า
แถวบ้านเราไม่มี
ขนมจีน
แถวบ้านเอิ้นปีบนะครับปีบแต่ว่าแถวบ้านเพิ่นเอิ้นกะปีดนะครับ
รอน้ำร้อนๆอยู่ มื้อนี้ยกตลาดมาไว้บ้านค่ะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง หนึ่งคำศัพท์นะครับที่เราบ่เคยได้ยินแล้วก็เฮาก็ได้ฮู้ว่ามันเป็นมาจังไดนะครับ
ชลบุรี
กะปิด
ยกร้านมาอยู่
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสักก่อนได้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ชลบุรี